ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานชั้นป .สาม ชุดที่ ยี่สิบสี่ กันนะคะ เสด็จเลียบ เสมอ เสร็จ เสิร์ฟ เสรี เสวนา เสวย เสวยราช เสแสร้ง เสาะหา เสื่อ เสื้อ เสื่อมโทรม แสดง แสม แสร้ง สแลง โสภา โสม หกล้ม หงอยเหงา หงาย หงุดหงิด หญ้า หญ้าคา หญ้าแพรก หญิง หนอนหนังสือ หน่อย หนังสือ หนังสือพิมพ์ หนา หน้าฉาน หน้าซีดเป็นไก่ต้ม หนาว หนาวแล้ว หนึ่ง หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ หมดกัน หมวดหมู่ หมอ หมอน หม่อนไหม เยี่ยมไปเลยค่ะ แล้วมาฝึกอ่านกับ Krufa อีกนะคะ สวัสดีค่ะ